ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกทุกท่านเลยนะคะ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลเช่นเคยนะค่ะวันนี้นะ รถแม่เขียวของเราติดลมนะคะแม่แม่โอ้ยติดตั้งแต่เมื่อคืนลงมานี่ติดจำเลย เช้ามาก็เลยได้ หารถไถนะคะหารถไถมาเพื่อที่จะลากนะมาลุ้นดูนะคะ เพราะว่า เราลองแล้วแต่ว่าไม่ขึ้นนะคะแม่แม่ก็เลยต้องหารถมาลากนะคะ มาลุ้นว่าจะลากขึ้นไหมนะคะสีนวลก็ผูกอยู่ใกล้ๆกับเรานะคะ นี่สีนวลอยู่ตรงนี้นะคะแม่ สายเลยนะคะวันนี้ เจอเลยนะคะ ติดฝั่งโน้นนะคะแม่ติดฝั่งโน้น ลุ้นดูนะคะว่าจะขึ้นได้ไหมนะคะ พ่อควาน ลากนะคะ ใช้สลิงลาก ยังไงจะขึ้นไหม มาลุ้นมาลุ้นนะคะ ว่าจะขึ้นไหมดูนะคะ จมเลย <laughs> ลุ้นนะคะแม่ลุ้นมาลุ้นด้วยกันเด้อนะคะ ว่าจะเป็นยังไงอะ จะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะ ภาพเป็นยังไง ภาพชัดหรือว่ายังไงนะ ภาพย้อนแสงหรือเปล่านะคะแม่ๆ มาลุ้นดูว่าจะเอาแม่เขียวของเราขึ้นได้หรือเปล่านะ หนึ่ง สู้ๆ <laughs> ฝากแม่ๆ เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม ถอย ขึ้นได้แล้วนะ ไป ต้องทำยังไง เหลือล้อหน้าเด้ นะคะ นะคะ น่าจะดึง ขึ้นได้นิดนึงแล้วนะคะ แต่ว่ารอด้านหน้านะคะแม่ รอดูด้านหน้าว่าจะเป็นยังไงบ้าง ต้องรอลุ้นดูนะคะ แม่เขียวสู้ๆ เด้อนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่เขียวนะคะแม่ๆ มา ถอย คันนี้สิฟรี อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เร็ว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  เอาฟรี ได้หรือเปล่า อ้าว ได้แล้วนะคะแม่ๆ นะคะ ได้แล้ว ได้แล้ว อ่ะ
มันบ่ทันได้แดด มันบ่ทันได้แดด มันจะ
ค่ะนะคะแม่ๆ ถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากแม่ๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ